สวัสดีครับพบกับอาจารย์กิติคุณพลวัน ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ไพ่ยิปซีโหงวเฮ้งพันธุรัมเบกศาสตร์เบอร์โทรประสบการณ์ก็ 20 กว่าปีครับในการทำนายทายทัก วันนี้เราจะมาพูดดวงของคนที่เกิดเดือนพฤษภาคมไม่โทษครับมาพูดดวงเดือนพฤษภาคมของคนเกิดนะครับตามปีนักษัตริย์ต่างๆนะครับตั้งแต่พอพัดที่แล้วนะครับ เราก็พูดไปถึง3นักษัตริย์แล้วตอนนี้เรามาพูดปีอะไรฮะ เถาะมะโรงมะเส็งใช่ไหมครับ เราคงเริ่มที่ปีเถาะก่อนเลยเป็นนักษัตริย์เถาะก่อนนะครับว่าชะตาชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้าง นะฮะอย่างที่เรียนทราบนะครับว่าการทำ ดีนั้นต้องได้ดี เราจะคิดมากบางคนบอกว่าโอ้ชีวิตเราไม่ได้ดีเลยทำดีแทบตายจริงไหมครับมาดามมาสเตอร์พิมพ์ปวีมาดามโอโยนะครับคนนี้ดูดวงเก่งนะครับท่านที่อยู่แถว สระบุรีนะครับติดต่อได้เลยหมายเลขของน้องพิมพ์หมายเลขราคาน้องมั่นระดา นะครับคนนี้เป็นคนเก่งมากเลย นะครับเป็นคนที่นิสัยดีจริงใจตรงไปตรงมานิสัยคล้ายผมเลยตรงไปตรงมานะครับชัดเจนนะครับขวัญใจฝรั่งดองเนี่ยแฟนฝรั่งชอบเยอะครับนะฝรั่งเจอที่ไหนกรี๊ดหมดนะครับพอดีน้องเขาชอบเหยียบเท้าฝรั่งนะครับน้องมุ้ยด้วยน้องมุ้ยอยู่ศรีราชานะครับคนนี้ใบ้หวยเก่งนะครับน้องมุ้ยเนี่ยเป็นคนที่ดูดวงเก่งแล้วก็ใบ้หวยเก่งด้วยนะครับบอกตัวเลขแม่นเลยนะครับติดต่อได้นะครับ 0938398933 ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นถ้าติดต่อน้องเข้าไปนะครับ นะฮะ สวัสดีครับน้องชันพัฒน์และน้องมุ้ยนะครับคนนี้ตั้นใบหวยเก่งๆนะครับถูกหวย9งวดเลย เมื่อก่อนใช้เบอร์มือก็ถูกหวยไปหลายๆงวดติดๆกันตอนนี้เปลี่ยนเบอร์ไปแล้ว นะฮะ เป็นเพื่อนสนิทกับมาดามโอโยนะฮะ สวัสดีทุกท่านครับนะฮะสวัสดีทุกท่านเลยที่เข้ามาสวัสดีครับรักนะฉึกๆนะครับก็วันนี้เรามาพูดหลังจากที่ชวดฉลูขานเถาะไปแล้วมาดู นะครับชวดฉลูขานตอนนี้มาเถาะก่อนพูดผิดนะครับปีเถาะเลย นะครับ ไม่ยอครับขายหมูยอ <laughs> นะฮะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับนะ มาดูเลยนะครับ ปีเถาะก่อนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงเดือนพฤษภาคม ปีเถาะนั้นเรื่องของการงาน ได้ไพ่ The Empress ดวงการงานของคุณนั้นนะครับเรื่องของการงานนั้นปีเถาะนั้นค่อนถือว่านะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนั้นค่อนข้างจะโดดเด่นเป็นที่น่าพึงพอใจเจ้านายให้การยอมรับคุณมีความสามารถคนอื่นยอมรับด้วย และคนที่เคยหมั่นไส้อิจฉาเนี่ยจะเคลียร์ใจกันได้นะครับพูดคุยกันได้ตกลงกันได้ ส่วนคนที่ค้าขายนะครับตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่าค้าขายดีขึ้น work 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 นะครับและคนที่คิดจะลงทุนงานส่วนตัวถือว่าประสบความสำเร็จน่าพึงพอใจครับนะส่วนเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย การเงินได้ไพ่7ไม้เท้านะครับ ด้วยไพ่เจ็ดไม้เท้าเนี่ยมันหมายถึงว่าแม้จะมีโชคกันเสี่ยงแต่ไม่ใช่ก้อนใหญ่ถ้าคุณโลภมากคุณจะนั่นยุ่งเดือดร้อนตั้งแต่ต้นเดือนแต่ถ้าคุณรู้จักใช้เนี่ยเงินคุณเข้ามาสะพัดตลอดนะครับคุณก็จะมีเงินเก็บแต่ถ้าเกิดโลภมากนะคิดโน่นคิดนี่จะใช้โน่นเรื่องโน้นเรื่องนี้ตลอดเวลาคุณก็จะมีปัญหานะครับเรื่องของการเงินของคนที่เกิดปีเถาะในช่วงเดือนพฤษภาคมนั้นขึ้นอยู่กับการ ใช้ของเรานะครับ มาดูเรื่องของความรักครับ มาดูเรื่องของความรักนะครับ ชาวปีเถาะเป็นอย่างไรบ้าง ความรักได้ไพ่หนึ่งไม้เท้า นะครับ ชาวปีเถาะนั้นได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าบ่งบอกว่าคุณมัวแต่วุ่นเรื่องของการงานซะส่วนมากในช่วงเดือนนี้ทำให้มีเวลาน้อยกับคนรักของเราทำให้เขาน้อยอกน้อยใจขัดเคืองใจนะครับขัดเคืองใจในที่สุดนะครับบางครั้งคุณก็เหมือนว่าก็รู้ว่าจุดอ่อนเราตรงนี้แต่บางสิ่งบางอย่างนั้นเหมือนว่าเราเคลียร์ไม่ได้ตรงจุดนี้คุณต้องปรับตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นรักจะร้าวฉานอย่างน่าปวดหัวสำหรับคนที่เกิดปีเถาะดังนั้นต้องอดทนอดกลั้นในเรื่องของเวลาเมื่อรู้จักแบ่งเวลาให้กับคนรักของเราบ้างนะครับไม่ใช่ว่าอะไรก็งานงานงานนะครับนะเสียงโทรศัพท์รบกวนนิดนึงไม่มีคนปิดให้เลยโทษทีนะครับ จากปีเถาะ ขอบคุณมากครับน่ารักตลอดครับท่านนี้ จากปีเถาะมาปีมะโรงนะครับ พอพูดถึงโรงหล่อรุ่งเจริญนะครับเนี่ยพอดีโอ้เสียดายผมจะหล่อพระพิฆเนศด้วยนะครับ หล่อพระพิฆเนศพอดีหลวงพ่อท่านรู้จัก โรงหล่อ นะครับ ท่านหนึ่ง ก็ลองดูนะครับจะหล่อพระพิฆเนศในที่วัดพรหมรังสีนะฮะที่วัดพรหมรังสีของเรานะฮะ ขอบคุณมากครับปากวงแจนพิดา นะครับปีมะโรงนะครับ มาดูปีมะโรง ปีมะโรงนั้นนะครับนะฮะเกิดอะไรขึ้นบ้างในเรื่องของการงานเรื่องของการงานคุณค่อนข้างจะสับสนไม่กล้าตัดสินใจในหลายๆเรื่องทำให้ปัญหานั้นมันหมักหมมนะฮะสุดท้ายเจ้านายลงมาเคลียร์ก็ถือว่าทำให้คุณเอาตัวรอดไปได้ ทำให้คุณเอาตัวรอดไปได้นะครับนะฮะ ส่วนคนที่ทำงานกับส่วนตัวนั้นนะครับนะฮะโดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ connection การติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่นั้นถือว่า work นะครับเดินหน้าไปได้เต็มที่เพราะคุณมีปฏิสัมพันธ์ดีนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวเรื่องของการใช้สื่อสาร connection ต่างๆรวมทั้งเกี่ยวเรื่องของระบบอินเทอร์เน็ตเรือเครือข่ายต่างๆเนี่ยถือว่าคุณเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะครับงานพิธีกรงานวิทยุโทรทัศน์คุณโดดเด่นครับ มาดูเรื่องของส่วนคนที่ทำงานส่วนตัวทั่วไปนั้นนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่อาจจะต้องพูดคุยหรือเจรจากันมากขึ้นนะครับเจรจากันมากขึ้นนะฮะ ต่อมาครับมาดูเรื่องของการเงิน การเงินได้ไพ่2ถ้วยนะครับ การเงินเดือนนี้นะครับแม้ว่าจะไม่ใช่ก้อนโตแต่คุณก็จะมาค่อนข้างจะคล่องมือมีเข้ามาตลอดโดยเฉพาะเกี่ยวกับญาติมิตรนะครับคนที่หวังให้ญาติมิตรช่วยเหลือนั้นคุณจะประสบผลสำเร็จญาติมิตรนั้นค่อนข้างจะให้การช่วยเหลือรวมทั้งพี่น้องต่างๆญาติมิตรพี่น้องรวมทั้งเพื่อนฝูงด้วยนะครับจะเข้ามาช่วยเหลือทำให้คุณนั้นมีสภาวะการเงินที่คล่องมือ หลังจากที่ติดขัดมานานส่วนคนที่หวังโชคลาภนั้นจะมีโชคลาภจากเพื่อนฝูงที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานทำให้คุณนั้นค่อนข้างรันล้า happy นะครับสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงคนที่เกิดปีมะโรงมาดูเรื่องของความรักครับ มาดูเรื่องของความรักนะครับว่าปีมะโรงนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับได้ไพ่อะไรเอ่ยนะครับ ได้ไพ่พระอาทิตย์นะครับ ได้ไพ่พระอาทิตย์นะฮะความรักของคุณนั้นค่อนข้างจะสดใสนะครับปีมะโรงนะฮะค่อนข้างจะ happy มีความสุขคนที่นะครับแต่งงานอยู่กินกันมานานและหวังเรื่องบุตรคุณจะโชคดีสมหวังได้บุตรดังที่ใจคิดและก็ได้เพศที่คุณคาดหวังไว้ด้วยนะครับทำให้คุณนั้นค่อนข้างจะ happy มีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นส่วนคนที่แอบรุ้นใครนั้นนะครับเขามีใจให้เต็มที่ดังนั้นอย่าได้กังวลใจไปนะครับคนที่หวังจะได้ต่างชาติก็ได้ต่างชาติมานะครับเป็นพวกทางยุโรปเพราะนั่นไม่ใช่นิโกนะฮะก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนะฮะ ก็ เสร็จมะโรงแล้วก็มาดูมะเสงหลายคน happy เรื่องฝรั่งโดยเฉพาะน้องระดาใช่ไหมฮะ นะครับ มาดูปีมะเสงนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ มะเสงมาดูเรื่องของการงาน นะครับ การงานคุณได้ไพ่ราชินีถือไม้เท้า การงานโดดเด่นครับเป็นที่ประจักษ์ผลงานชัดเจน เจ้านายพึงพอใจ นะครับผู้อื่นยอมรับนะครับมีความเป็นผู้นำอย่างเต็มเปี่ยมตั้งแต่ต้นเดือนทำให้คนอื่นนั้นสู่ฮกยอมรับว่าคุณนี่คือเบอร์หนึ่งจริงๆนะครับเป็นที่น่าพึงพอใจนะฮะไม่ต้องคิดมากเลยนะคุณนั้นสุดยอดนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับ คนปีมะเสงนะส่วนคนที่ค้าขายนั้นนะครับการเจรจาดีกว่าที่คิดอีกนะครับเจรจารู้สึกว่าลู่ทางต่างๆนั้นมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างไม่ยากเย็น ทำให้คุณนั้นค่อนข้างจะมีความสุขนะครับ ไม่เศร้าซึมเครียดเหมือนแต่ก่อนนะฮะสำหรับการค้าขายนะ มาดูเรื่องของการเงินการเงินได้ไพ่ราเชือถือเหรียญว้าวนะครับได้ไพ่ราชาถือเหรียญนั้นบ่งบอกว่าอะไรดวงการเงินคุณนั้นโดดเด่นมีโชคลาภก้อนโตนะครับทำให้คุณนั้นริโพวิตันดีเลยนะครับทำให้ชีวิตนั้นโอเคเรื่องของการเงินนั้นเดินสะพัดโอเคเดินไปไหนก็มั่นใจใส่ทองใส่ทองในเนี่ยโอเคเต็มที่นะฮะช่วงนี้มีโชคลาภก้อนโตแต่เมื่อมีโชคแล้วนะครับนะคนปีมะเสงก็ต้อง มันทำบุญทำทานนิดนึงโดยเฉพาะการแบ่งปันโอกาสให้กับคนที่ด้อยโอกาสกว่านะฮะก็เป็นสิ่งที่จะทำให้คุณนั้นนะครับประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ นะครับ มาดูเรื่องความรักนะครับ คนปีมะเส็งเป็นอย่างไรนะครับ เรื่องความรักได้ไพ่เด็กถือถ้วย เรื่องความรักคนที่อยู่กินกันมานานคุณจะมีบุตรสมใจนึกบางลำพูนะครับต้นเดือนคุณเห็นแล้วว่าโอเคไปตรวจแล้วโอเคมีบุตรนะ ทำให้คุณนั้นค่อนข้างจะ happy นะครับมีความสุขมั่นนะครับนะฮะ และคนที่นะครับ นะแอบชอบแอบรุ้นใครเขามีใจให้แต่เพียงคุณก็ต้องรู้จักรักษาท่าทีด้วยนะครับอย่าไปจู่โจมจนน่าเกลียดนะครับ นะด้วยภาพรวมแล้วนะครับก็ นะฮะปีมะเส็งนั้นค่อนข้างจะดีนะฮะเป็นปีที่ดูเป็นปีนักษัตริย์ที่ดูมีความสุขในช่วงเดือนพฤษภาคมนะฮะและดูปัญหาที่มันเกิดเรื่องเล็กน้อยน่ะมันแก้ไขได้หมดแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คืออย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะครับสำหรับทุกๆนักษัตริย์เลย การดำเนินชีวิตนั้นของคนเรานั้นนะครับไม่มีอะไรแน่อะไรนอนจังหวะชีวิตโอกาสที่ดีมีเข้ามา เราต้องรู้จักคว้ารู้จักใช้ นะฮะอย่าได้ประมาทแต่ถ้าเมื่อใดที่รู้สึกว่าเราล้มเหลว เราก็อย่าท้อเดินหน้าไปอย่างมั่นใจไม่มีใครหรอกครับที่จะมืดตลอดและไม่มีใครที่จะสว่างตลอดแต่เมื่อยามวิกฤตเข้ามาจงแปลให้เป็นโอกาสนะครับท้ายสุดสุดท้ายนี้นะครับก็ขออวยพรให้ทุกๆนักษัตริย์นั้นได้ประสบพบแต่สิ่งดีงามมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ให้เป็นดังสิ่งนั้นคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองมีแต่ความมั่งมีสีสุขไม่เจ็บไม่จนเฮงๆรวยสุขภาพแข็งแรงมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตตลอดปีและตลอดไปครับสวัสดีครับ